อาชีพของฉันต่างจากอาชีพอื่น ต้องตื่นในเวลาที่ทุกคนหลับ ต้องดูแล ต้องเอาใจใส่ในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม ไม่เคยมีวันหยุด เพราะฉันไม่เคยคิดจะหยุด ไม่เคยได้พัก เพราะรู้ว่าพักไม่ได้ ยิ่งเหนื่อยเท่าไหร่ ยิ่งต้องใช้กำลังใจให้มากขึ้น ที่สำคัญ อาชีพของฉันไม่เคยมีค่าจ้าง มีค่าตอบแทนเพียงอย่างเดียว ที่เรียกว่า ความสุข และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ฉันรักอาชีพนี้ อาชีพแม่ ข้าวแสนดี ข้าวที่คนที่บ้านชอบ